สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน GstarCAD เบื้องต้นนะครับ GstarCAD เองเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ คล้ายคลึงกับ AutoCAD นะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ในส่วนของตัวพื้นหลังสีดำบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นเราเรียกว่าหน้าต่างเขียนแบบนะครับ ก็ใช้สำหรับการเขียนแบบลงไปที่ไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวการตั้งค่าอื่นๆเองนะครับ เราสามารถเข้าไปได้ที่ Option นะครับ วิธีการก็สามารถพิมพ์ O P Poland แล้วก็ Enter นะครับ ก็จะเข้าในส่วนของตัวหน้าต่าง Option แท็บแรกเองเนี่ยจะเป็นแท็บชื่อว่าไฟล์ใช้สำหรับการวิ่งเข้าหาตำแหน่งต่างๆ อัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นเรามีการเซตว่าฟอนต์ของเราอยู่ที่ไหน นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวเราต้องการจะหา temporary file หรือว่าไฟล์ชั่วคราวของเราอยู่ที่ไหนก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็วิ่งหาตามตำแหน่งนั้นๆได้เลย ถัดมาเป็นแท็บที่2นะครับ ชื่อว่า Display นะครับ Display ก็คือหน้าต่างเขียนแบบที่เราทำงานเนาะเป็นในส่วนของตัวอันดับแรกเลยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนในส่วนของตัว Color นะครับ พื้นหลังตัวนี้สมมติผมบอกว่าเปลี่ยนนะครับ จากตอนแรกเดียวที่เราใช้เป็นสีดำแบบนี้ เราเลือกไปในส่วนของตัวเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะครับ ในส่วนของตัวพื้นหลังนะครับ การเขียนแบบหน้าต่างเขียนแบบของเราก็จะเป็นสีขาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าธีมของตัวโปรแกรมนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนได้นะอย่างเช่นพื้นหลังเป็นสี default ของเขาจะเขียนว่า GstarCAD นะครับ ก็จะออกมาเป็นธีมสีดำแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะปรับนะจะเป็นในส่วนของตัว ช่องนะครับ ในส่วนของตัว Display Resolution ในช่องนี้เองเนี่ยเราจะปรับหลักๆเลยคืออันบนนะครับ ก็จะเป็นความคมนะครับของเส้นโค้งแล้วก็วงกลมเนี่ยเราสามารถตั้งค่า smooth ตัวนี้ นะครับให้มากนะครับ ยิ่งมากก็จะยิ่งได้ค่าที่ เส้นนะครับที่โค้งนะครับ อันนี้ก็สูงสุดก็คือ 20,000 นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะปรับตั้งค่ากันจะอยู่ในส่วนของตัว cross hair size นะครับหรือว่าเส้น cursor เมาส์เราเนอะจะมีในส่วนของตัวเส้นกากบาทแบบนี้นะครับยาวๆเราสามารถปรับได้นะครับ สูงสุดคือ 100 นะครับ ก็จะยาวจนสุดหน้าจอนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้สั้นลงเนี่ยเราก็สามารถปรับนะครับ น้อยลงแบบนี้ได้นะครับ แท็บถัดมานะครับเป็นแท็บ Open and Save นะครับ เราจะสามารถตั้งค่าหลักๆ ได้ในส่วนของตัว ตำแหน่งนี้นะครับ แท็บ Save As ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนนะครับเป็น เวอร์ชันที่เราต้องการจะเซฟเพื่อส่งไฟล์เนี่ยไปทำงานต่อที่โปรแกรมอื่นเครื่องอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นในองค์กรเรามีการทำงานคู่กับ AutoCAD นะครับที่เป็นเวอร์ชันเก่าหน่อยนะครับ เราสามารถเลือกนะครับ Save As นะครับเป็นเวอร์ชันนั้นๆ แล้วก็ทำการกด Apply นะครับโอเคหลังจากนั้นพอเราทำการ Save As ครับเขาจะทำการเซตเป็นอัตโนมัติให้เราเลยว่าเซฟเป็น AutoCAD เวอร์ชันอะไรนะครับ ในส่วนของบริเวณด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Automatic Save นะครับ ให้เราติ๊กไว้ด้วยนะครับ เพื่อตั้งค่าการเซฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบุในช่องนะครับ ว่าต้องการให้เซฟอัตโนมัติทุกๆกี่นาทีตรงนี้ก็จะบอกขึ้นมาเลยว่า เราต้องการจะเซฟอัตโนมัติทุกๆ 90 นาที ครึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตั้งค่าบริเวณนี้ได้เลย ในส่วนของตรงนี้ครับ ในส่วนของตัว create backup นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ติ๊กเปิดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำการเซฟไฟล์ ปกติเราจะเซฟเป็นไฟล์นามสกุล DWG ทุกครั้งที่เราทำการเซฟไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะมีไฟล์ชื่อเดียวกันแต่เป็นนามสกุลจุด bak หรือว่าไฟล์ backup นะครับ จะใช้ในกรณีที่ถ้าสมมุติไฟล์ DWG หลักของเราเนี่ยติดปัญหาไม่สามารถเปิดใช้งานได้ เราสามารถเอาไฟล์จุด bak ตัวนี้ทำการ rename นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนามสกุลเขาจาก bak เนี่ยเป็น dwg ก็จะสามารถเปิดใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แนะนำว่าให้เปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แท็บถัดมาที่จะแนะนำนะครับเป็นแท็บ User Preference นะครับ User Preference หลักๆ ที่เราจะตั้งค่าจะอยู่ในส่วนของตัว Right Click Customize นะครับ การทำงานที่หน้าจอเขียนแบบนะครับ เราสามารถคลิกขวานะครับได้นะก็จะขึ้นมาในส่วนของตัว Option ตามที่เราเลือกไว้นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ สมมติผมเลือกไปที่การคลิกขวานะผมเลือกนะครับ ตัวนี้เป็น Shortcut Menu นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา เขาก็จะขึ้นในส่วนของตัว เป็นตัว Shortcut Menu ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมเปลี่ยน นะครับ เข้าไปที่ Option อีกทีนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว repeat last command นะครับ ก็เวลาที่เราทำการใช้คำสั่งอะไรก็แล้วแต่ตัวอย่างเช่น ผมใช้คำสั่งวาดเส้นตรงนะครับ และผมทำการคลิกขวา เขาจะเริ่มใช้คำสั่งวาดเส้นตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราสามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็ลากได้เลย แต่ว่าบน CAD เองนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Space Bar หรือ Enter เพื่อเป็นการย้อนใช้คำสั่งล่าสุดอีกครั้งหนึ่งได้ทันที เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องใช้คลิกขวาก็ได้นะครับ หรือว่าผู้ใช้งานท่านใดถนัดก็สามารถตั้งค่าการคลิกขวาได้นะครับ ในส่วนของตัวจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ก็ในส่วนของตัวโหมดแรกเป็น default ก็คืออยู่ที่หน้าจอไม่ได้ทำงานอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ default mode โหมดที่ 2 เป็น edit mode นะครับ ก็คืออยู่ที่หน้าจอเรากำลังทำการแก้ไขโมเดลอยู่นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัว edit mode นะครับ แล้วก็ถ้าใช้การคลิกขวาจะขึ้นเป็นอะไรนะครับ ก็ปรับตรงนี้ ส่วน command นะครับ เวลาที่เราทำการพิมพ์ เราจะเรียกว่ากำลังใช้ command อยู่นะครับ ถ้าสมมุติคลิกขวาก็จะเลือกเป็น enter ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะขึ้นเป็น shortcut menu ก็ได้นะครับ โอเค ในส่วนแท็บถัดมานะครับแท็บ draw นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของตัวหน้าต่างวาดแบบนะครับ วัตถุที่เราทำการวาดไปนะจะมีการทำงานหลักๆ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ auto snap นะครับAuto snap ในที่นี้คำว่า auto snap หมายความว่า auto ก็คือการทำงานอัตโนมัตินะครับ ส่วน snap คือการกระโดดเข้าไปหาตำแหน่งบนวัตถุนะครับ auto snap ก็เลยหมายความว่าเป็นการกระโดดเข้าไปหาตำแหน่งบนวัตถุแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็เราสามารถปรับได้ว่าต้องการจะให้เขาอยู่ที่ไซส์ไหนนะครับ ลักษณะของการแสดงผลนะครับอันนี้แค่เป็นการแสดงผลเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น ผมปรับไซส์ประมาณนี้เนาะวัตถุที่ผมวาดไปแล้วประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมบอกว่าผมต้องการจะกระโดดเข้าไปหาที่ตำแหน่งนะครับ บนเส้นตรงนะครับ ผมเอาเมาส์ขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะโชว์สัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สิ้นสุดเส้นทั้งสองด้านนะครับ จะขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็กึ่งกลางเส้นนะครับ จะขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ หมายความว่าถ้าผมเอาเมาส์มาคลิกณตอนนี้นะครับ จะวิ่งเข้าไปเริ่มนะครับวาดต่อจากเส้นตรงตำแหน่งด้านบนสุดนะครับ ของตัวเส้นที่เราเคยวาดลงไปแล้วแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถวาดต่อเนื่องได้โดยอาจจะไม่จำเป็นต้องระบุพิกัดที่ชัดเจนนะครับ โอเค สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สามารถเลือกไปที่ในส่วนของตัว Color นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ บริเวณนี้เหมือนกัน แท็บถัดมานะครับ ชื่อแท็บว่า selection set นะครับ จะช่วยในเรื่องของตัวการเลือกวัตถุนะครับ ในส่วนของตัว Pick Box Size นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว cursor ของเมาส์เรานะครับ เราต้องการให้ cursor เมาส์เราใหญ่ขนาดไหนเราสามารถปรับได้นะครับ อย่างเช่นผมขนาดใหญ่ประมาณนี้นะ แล้วเราก็กลับมาทำงานต่อ เห็นว่า cursor ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถคลิกวัตถุได้ง่ายขึ้น โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเล็งมากนะครับ แต่มันก็ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราวาดวัตถุที่อยู่ใกล้ๆกันประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วเราต้องการจะเลือกนะครับ ในกรณีเราซูมออกมาประมาณนี้ เราจะเลือกนะครับ วัตถุเราต้องขยับให้ดีๆนะครับ เวลาที่เราต้องการจะเลือก เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะปรับเป็นขนาดไซส์ที่เราสามารถคลิกเลือกวัตถุได้ง่าย แล้วก็สามารถแยกวัตถุออกมาเป็นชิ้นในกรณีที่มีการทำสเกลเล็กๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว grid นะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัวเวลาที่เราทำการเลือกวัตถุเช่นเดียวกันนะครับสมมุติผมเลือกวัตถุปุ๊บมันจะโชว์เป็นจุดสีน้ำเงิน 3 จุดนะก็จะมีจุดสิ้นสุดเส้นทั้ง2ฝั่งแล้วก็กึ่งกลางเส้นนะครับ เช่นเดียวกันก็คือปรับได้นะปรับไซส์ได้นะครับปรับสีที่บริเวณด้านล่างนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ โอเค แท็บถัดมานะครับเป็นแท็บชื่อว่า Profile นะครับ Profile จะใช้สำหรับการ ตั้งค่าในส่วนของตัวเมนูนะครับหรือว่าอุปกรณ์ tool ต่างๆที่เราใช้งานกันเนี่ยบริเวณด้านบนนะครับในเมนูที่เป็นแบบ Classic Interface นะครับเราสามารถปรับได้นะใช้ในกรณีที่ในคอมพิวเตอร์1เครื่องเนี่ยมีผู้ใช้งานมากกว่า1ท่านแล้วก็ปรับนะครับในส่วนของตัว เมนูตัวนี้เนี่ยให้ตรงตาม การใช้งานของผู้ใช้งานแต่ละท่านได้นะครับ แล้วก็แท็บสุดท้ายนะครับเป็น Cloud Storage นะครับตัวนี้เราสามารถ sync เข้ากับเว็บไซต์ได้ทั้ง Dropbox แล้วก็ Baidu นะครับเพื่อทำการโยนไฟล์ที่เราทำงานอยู่ขึ้นไปบน Cloud Storage นั้นๆได้อัตโนมัตินะครับก็อาจจะมีในส่วนของตัว Auto Line นะเข้าไปเลือก Login ผ่าน Dropbox นะครับ แล้วก็ทำการโยนไฟล์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว Option นะครับแล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้นนะครับการตั้งค่าอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวบริเวณด้านล่างนะครับบริเวณด้านล่างทั้งหมดเลยเราจะเรียกตรงนี้ว่า Status Bar นะครับ ในส่วนของตัว Status Bar เองเนี่ยเราก็ใช้สำหรับการตั้งค่าบางส่วนนะครับเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของตัวการแนะนำในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ในส่วนของตัว แท็บนะครับเมนูด้านบนนะครับเราก็สามารถเรียกใช้งานผ่านในส่วนของตัวเครื่องมือต่างๆได้นะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวหน้าต่างตัว User Interface ที่เป็นแบบ 2D Drafting นะครับเราจะเรียกจากในส่วนของตัวเมนูด้านบนแล้วค่อยคลิกเลือกคำสั่งด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ คลิป Review ในส่วนของตัวการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวคลิปถัดไปจะแนะนำในส่วนของตัวการตั้งค่าอื่นเพิ่มเติมแล้วก็การใช้งานในส่วนของตัว Tool ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ